โอ้ละนอ นอ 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 เออแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุขอให้ผมบรรลุในฝ่ายกันลำ พร้อมคุณศีลคุณธรรมสี่พันแปดหมื่น คุณประเสริฐคือเพิ่นองค์พระสัทธา พร้อมทั้งคุณบิดามารดาคุณครูผู้ก่อ ให้ลงมาซอยสาเถาะย้ำเมื่อผมลำ ให้มาขอปากำหน้าโคไตแผ่น สมองใสปั่นแวนไหลเลียนปั่นลม อมสหสหมอุอะมุนมะ ให้มีชัยชนะอย่าได้ย่อนเกรงคำคุณครูบาอาจารย์ผู้พาทำพาแต่ง บ่ได้ก้าวได้แก่งลบหลู่บุญคุณ ขอเถิดทูลบูชา มาซอย สาเรวยาสิได้ตกต่ำ ย้ำลำเออ ร้อง เสียงมาเถ่าแต่หัวเว้นนะวะ ซ้ำสิตกเด็กสิบ่โยนก็นี่บ่ โอ้ยละนอ นอ นอ พระคุณ เอ๋ย อาโยอีแม่โย ชึบฮิฮิฮิ ฟอดน้ำกันครับใบอ่อนยกคู่ยกที่แรกแหกที่หมัน หมอลำโยใหญ่อันโย โยหลาย โยใหญ่ ลิ้นมันติดกัน โยหลายครับลำมันนี่หลายขึ้นต่อกัน บ่ได้พักได้ผ่อนได้เศร้ามีแห้ง นะครับ อาจจะล่าไปแน่สุ่มเสียงสำเนียงอาจจะแหบจะแห้งไปแน่นะครับ ขอไว้น้ำพีน้ำนองนะครับออมเนี่ยออมโตไว้ก่อนหมอลำใหม่มือนี้หมอลำมือนี้ซ้ำเอาบอกเผามาขายสวนนะครับฝากอีเมลซอยเบิงซอยแย่งเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ ดังดีไว้เครื่องมิดเศร้าเนี่ยแน่นดีเป็นตะไนแบน ละแม่นว่าคุณนายเป็นว่าคุณนายขอกล่าว ละสากรหัวที่เนว่ามีครูสอนก่อนทำอย่างแท้หมอลำนี้ต้องมีครูสอนสั่งหมอลำนี้ต้องมีครูสอนสั่งสิเหตุอย่างโซเรื่องคือดำดังกันเมื่อนี้นั้นก็เลยกล่าวว่าหานี่นั้นก็เลยกล่าวว่าหาขอบูชาบุญคนละเกื้อกูลผมไว้ในวันนี้สิมีการร้องแอวว่าแนวใดให้ได้ละดีขึ้นเรียนเขาย้ำผมบอกแปรปันบาลีย้ำผมบอกนี่แปรปันบาลียาสมีแนวข้าเรียนปานของรอขอวอนไหวบิดาพ่อแม่ผู้เพิ่นบังเกิดเขาละผมได้ใหญ่มาต่อมานั้นคือคุณพ่อผู้สอนดังนั้นคือคุณพ่อผู้สอนคืออาจารย์สายทองผู้เคยสอนสี่มีความรู้กับผู้สอนก่อนแต่งเพิ่นดัดแปลงซอยให้ละผมได้โด่งดังขอให้ท่านละโปรดอยู่สุขีให้ท่านโปรดอยู่สุขีให้เพิ่นมีความสุขเลื่อนคนทั้งหลายขอวอนไหวมาเด้อมาซอยยายสิทธิ์ผู้น้อยเสียเปแก่เขาทั้งหมอเท่าเจ้าแม่ธรณีคุณภาษีไทยรัฐซอยสู้ผมไว้กับคุณไทยเทวาทุกแห่ง คุณไทยละเทวาทุกแห่งผู้มีฤทธิ์เดชกล้ามาถอนลำแยงลำสอดแจ้งยาสีลอยทั้งเสียงให้เสียงมีวอนผู้ฟังลำเกอมาเดินทางเทวดาบายอนประนมก่อนก้าวเอินละเชิญท่านด่วนลงองค์เกียรติไทยเทวโลกทั้งมวลพระอิศวรนารายณ์เมขลายนแก้วแถวทางใต้มหลวงเจ้าปู่ทางใต้มหลวงเจ้าปู่มาซอยสู้ผู้ข้ายามหลอมโอลำวายทุกกำละไตแผ่นบาดาลทั้งวิญญาณอาระเลาะโองทุกพื้นยืนเฮียงไกลปลุกใจทุกเมื่อในคณะเมื่อนี้ประชันโตแข่งก่อนทุกรอบล้อมอ้อปองสาลิกาทั้งคาถาลิ้นทองซอยป่องผมใบในหัวข้อธรรมขันธ์แปดหมื่นให้คนฟังสะอื้นลงเกิดดังบ้องขอนอบน้อมก้มกราบวันทาปูชนียานังสู่อันเหมือนเกียงเสียงลำก็ให้ไหลมายาวๆลำก็ให้ไหลมายาวๆผู้สาวลงได้ป้อนผู้สาวลงได้ป้อนยามลองใส่แค้นเรียบแล่นแค้นในโลกโลกาคุณครูบาอาจารย์สูงแนวมนพร้อมมานำล้อมนำล้อมยำลำรองเอวมานำล้อมยำลำรองเอวสมองใสดังแก้ให้แววขึ้นเลื่อนเขาเลื่อนเขาให้แววขึ้นเลื่อนเขา เชื่อ มาหอนดีทำมอนิเตอร์ก็ได้ ขออภัยครับ เจ้านี่ข้าอยากล่ำอยู่เพราะนั้นมีเวลาเห็ด เฮ้ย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 เจ็บสุดยอดอีเมลเฮาหาหมองมวนไว้สักก่อนอาจารย์ครับ นี่แหละเพิ่นว่าหยุดเอาไว้หันใจสากร ผู้มักสิ่งมักหอในโอดก่อนจะเข้า ค่อยๆปากค่อยๆเว้าครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเดาจังสิคอยมีแห้งนะครับมื้อนี้บ่ท่านได้นำได้ตอนตั้งหลักสากรไหวอ่อย่อคู่นะครับเพิ่นว่าเลี้ยนมีผู้อาจีกับปูก็ยังมีวาดปูสารหาเหลี่ยมหาลายฉะนั้นแล้วหมอลองหมอลำขึ้นหันสูงลงหันต่ำนะครับขอนมัสการขอกราบขอไหว้พี่น้องไว้นะครับโจทีเจ้าทางแม่นางน้อยธรณีในมือนี้นะครับผู้ข้าโจศักรินพร้อมโดยหัวหน้าฝนลดาวันได้มาลองมาล่ำในมือนี้นะครับให้จงมีแต่ความมวลความซื่นใหญ่มีแนวของแนวค่าเด้อนะครับมือนี้เป็นงานอุปสมบทของนาย บวชละบอกครับหรือบ่ท่านได้บวชแม่ อ๋อบวชแล้วเป็นพระแล้วนะครับพระอภิอภิชัยพรหมวงศา นะครับ อุทิศส่วนกุศลแก่ ปูบุญตรียามีพรหมวงศานะครับพอทวีพรหมวงศาพอวิไลอ้อมนอกนะครับตั้งกองบุญกองบวชณบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดหมู่เจ็ดนะครับ ตำบลท่องหลาง บ้านอำเภอบ้านไม้ชัยพจน์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอบุญขอพุ่นเจ้าภาพเจ้าการเจ้า